วัดโพแก้วเบญจธารามและโรงเรียนบ้านคลองสามสิบสามนะครับ ขณะนี้วงดุริยางค์จากโรงเรียนวัดพิกุลแก้วนะครับโดยท่านผู้อำนวยการ สวรบยานสุธีนะครับกำลังจะ บรรเลงนำขบวนพาเหรดของขบวนนักกีฬาแต่ละโรงเรียนเข้าสู่สนามเพื่อที่จะประกอบพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬานักเรียนศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาบ้านพริกพิกุลออกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ค่ะตามมาด้วยโรงเรียนบ้านคลองสามสิบเอ็ดนะคะ ตอนนี้บ้านคลองสามสิบเอ็ดนะคะมี รักษาการแทนผู้อำนวยการนะคะ
โรงเรียนบ้านคลองสามสิบเอ็ดนะครับ โดยการ อำนวยการ
นางสาวกันจุลีทองทัพค่ะ
ฝึกซ้อม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองสามสิบเอ็ดนะครับได้จัดเตรียมขบวนนักกีฬาของโรงเรียนบ้านคลองสามสิบเอ็ดในขบวนพาเหรดนี้พร้อมด้วยคณะครูผู้ควบคุมนักกีฬาของแต่ละโรงเรียนนะครับขบวนที่สองครับ
ขบวนที่สองนะคะได้แก่โรงเรียนวัดพิกุลแก้วนะคะ นำโดย
โรงเรียนวัดพิกุลแก้วโดยท่านผู้อำนวยการ เสาวรบยานสุธีนะครับเป็นผู้จัดเตรียมขบวนนักกีฬาพร้อมด้วยคณะคุณครูบุคลากรทางการศึกษาและก็ผู้ควบคุมของนักกีฬานะครับ